มง โอ้ยปุตี เอาดีๆเด้อพ่อเฮาเด้อ ขั้นหมานขอจิปั่นเจ้าดอกพ่อ ขั้นบ่หมานกับอารุ่มอร่วยเอากล้วยขึ้นรถแล้วก็ไปไปไปมั่นเด้อพ่อเด้อ ซอยซอยเด้อเจ้าภาพฟังซอย นกกระจิบน้อยบินความกบบักมีขั้นเจ้าภาพบ่ขี่ทีเอาแป๊บซี่ถวายพระเนเด้อ เว้าหยอกซื่อๆดอกแม่ขั้นใดก็สิได้สันอีดีนั่นแหละขอยคิดว่า ปาดสาธุลุกขึ้นย่างรถหน้าเออบ่ต้องนั่งดอกย่านมันปวดขา สาธุเออ มาดีมางามแต่น้องมิตรเด็กหน่อยบ่มาผู้ใหญ่บ่ลุกจักเทียตี จะแม่นยากคากยากเน่พี่น้องบ้านกะปิหมู่สิบเอ็ดพี่น้องบ้านหนองมายากคือผู้ขาเน่บ่จังใดจังว่ายากตีอีเมเลี้ยงผู้เฒ่าตาบอดยาเอ้ยเหลือแห้งคำบ่หันเพิ่นว่ามีผัวให้สั่งย่องมีน้องให้สั่งอ่อยแต่ว่าเฒ่าอีแม่ตาบอดบอดหัวงอกๆนั่นบ่ไม่มีเลยจังไหนจังว่าจังสั่นตีญาเว้าพื้นลูกพื้นเต้าคนได้เว้าเบิดทั้งยานตะบดเมืองมีชื่อเสียงในทางดีกระพองไข่ได้หัวยามได้บักขามกะเน่าสมรสเขตฟันจนเนื้อสันแนวลูกเต้าบ่แม่นพระอรหันต์ไผสิอดไว้ได้ใจให้นายก็เป็นยาอันเว้าพื้นลูกพื้นเต้าแนวใดตีผู้ใหญ่บ้านกับนั้นอบตนายกจังสีญาเพิ่นเอาเงินเดือนคนพิการเอาเงินเดือนคนตาบอดมาให้ก็เว้าพื้นลูกพื้นเต้าสู่หมู่เพิ่นฟังอีมัทนีกับผัวบ่สร้างเวียกสร้างงานหยังเล่นแต่โบกไพ่ไฮโลเล่นตะน้ำบังไฟพะนา พะนายาว่าให้ข่อยหั่นน่ะเอาเล่นข่อยเก่าเงินต่อเล่นข่อยบ่ได้คนตาบอดลงจักเที่ยตอนเนาะเจ้าว่าบ่เอ้ยใหญ่เอ้ยลูกเต้าเฮ็ดอีหยังก็บ่เคยถืออกเฮ็ดอีหยังก็บ่เคยถือใจเฮ็ดกับข้าวนั่นบ่ยาแซ่บปานใดก็ว่าบ่แซ่บนัวปานใดก็ว่าบ่นัวบ่เผ็ดก็ว่ามันเผ็ดปูนเคี่ยวหมากหลายปูนซะแตกปากเพิ่นนั่นให้ข่อยว่าซะเถาะยา อันเขานั่นบ่หนึ่งอ่อนปานใดก็ว่ามันแข็งสุดหนึ่งแก๊กหนึ่งแก๊กมันขิวเพิ่นว่าบัดแกนคูนน่ะนะ แข็งปานใดก็ย่ำได้ย่ำบ่ได้ก็เอาโคกน้อยมาซะมาตำปอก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 อยู่หยาเอ้ยอันข่อยกับผัวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเดือกเดินเที่ยงคืนไปเล่นโบกเล่นไพ่ ว่าสิได้มาหลับมานอนยาก็บ่ได้หลับได้นอนจังไดจังว่าจังสั่นตีอันเฒ่าตาบอดบอดนั่นบ่ซอกกะตาหมากก็แขกก็แขกอยู่ไงเอ้ย โอ้ยข่อยสวดลังมือเนาะข่อยก็ห้องใส่เลยแล้วโอ้ยสร้างบ่เศร้ากำข้องูเห่าต่อตามันตายเด้อเนาะข่อยว่า เถียงกันน้ำอีเมให้กันน้ำอีเมก็เลยออกไปน้ำหาผัว บ่ไปนำหากับบ่ได้จังไหวจังว่าจังสั้นตีญายุคมันเด้อยุคสมัยนี้ยุคเฟซยุคไล่ยุคอินเทอร์เน็ตผู้ชายมีกิ๊กผู้หญิงมีกักที่ไหนไม่มีกิ๊กไม่มีกักแสดงว่าที่นั่นไม่มีคืนวันถูกคอ คืนดีแท็กทู่มูหอดใส่ยาเอ้ยลักเอาผัวกันหอดหอดบ่แม่นข่อยว่าเอาได้ยาอยู่ยโสธรบ้านข่อยอสมอเป็ดกันก็อบตจังใช่ อบตเป็ดกันก็ผู้ซอยจังสิยาเอ้ยมุนเอเล่ว่าไม่เตะเอ็ดจะได้เดียวดีอัดอสมอบ่แม่บอกผัวอยู่เงียนว่าไปประชุมไปประชุม ที่แท้ก็ไปประชุมอยู่รีสอร์ท เอ้ยข่อยก็เลยบ่ไว้ใจทางบ่วางใจเธอเด้อตั้งแต่อ้อยใจแดนอีสานมันก็ยังว่าผัวพีนะดองผัวพีนะดองขอร้องหลายๆมันก็ยังว่าอยู่ศูนย์ขึ้นมาเตะขาดเครื่องเลย เฮ้ย สาวแม่ห่างนั่งหมายมูสิบเอ็ดมันแหงดื้อแหงมึนอยู่ข่อยก็เลยออกไปน้ำหา ใหญ่เอ้ยผัวข่อยนั่นบ่ ข่อยเอิ้นผีทิศผีทิศซื้ออีหลีมันซื้ออาทิตย์พรมพี แต่ว่าข่อยบ่ได้ขึ้นน้ำผัวเด้ข่อยขึ้นน้ำเมียอยู่ แม่จันทีวงงามข่อยกับมัทนีวงงามมันแล้วบ่ได้ขึ้นน้ำผัวเด้แลนน้ำเขาซื่อๆอันนะ ข่อยก็เลยยางพาบ้านมานี่แหละอีเม มันหลดบ่เป็นจังหวะสีชมพูขึ้นจังหวะซ้ำเข้าตอกมัดกาดำหน้าเลี้ยวเหยียบเสตุ่มจังไหนจังหวะจังสันตีน้ำหาผู้บ่าวผัดมาพ่อล้านค่าพ่อกับบ่พ่อซื่อๆแม่เอ้ย พ่อผู้บ่าวเก่า เจ้าหูบ่ใหญ่ผู้ใดผู้บ่าวเก่าข่อยหูแล้วก็อย่าปากไปปากมาเด้อบัดทาเมียเพิ่นอยู่เมียเพิ่นสิด่าข่อยผู้ใหญ่คำสิง อย่าปากแย่งเด้อแม่บัดทาเมียเพิ่นอยู่ อยู่กะสร้างดักหวาข่อยย่อมเป็นหน่อยเพิ่นเป็นหลวงจ้าเป็นหน่อยมันจังไม่บ่เศร้าจะว่าบ่แม่ ข่อยก็เลยว่าพี่ผู้ใหญ่คำสิงสีดาจ้า ข่อยก็ว่าจังซี่ละเฮ้ยเว้ากับกิ๊กกับเว้าแซ่บเว้าน่วงสิตะเนาะ เว้ากับผัวคือเสียมกลโพดบัดกะปิแล้วเงื่อนดอกว่า ข่อยก็เลยว่าพี่ผู้ใหญ่คำสิงจ๋าข่อยว่า อันบายมาค่อยๆจังซี่เอาเอาแนวนี้พ่อล้านค่าจังซี่กะเลี้ยงน้ำหนูแน่ข่อยว่าหนูได้ไงบ่แม่นหมูฟังดีๆนะมันสิเพี้ยนนะ เราก็ดีดีเลยแล้วว่าอยากหยังล่ะลงซื้อพี่ผู้ใหญ่คำเสียงไว้โลดเบิดหมูสิบเอ็ดนี่พี่ใจใหญ่ก็หมูลงซื้อไว้แล้วว่า อยากหยังล่ะแป๊บซี่บอกหือข่อยว่า กินแฟนตาบลาบ้าบ้าบ้าน้ำเด็กน้อยกินตอนนั้นข่อยว่าเอาเจ้าอยากหยังสันลา เบีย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 ข่อยว่า เราก็ดีดีเด้ เราก็บอกแม่ค้าแม่ค้า อาลีโอไม่มาทนี่เนี่ยป๋องหนึ่งค่อยก็เลยห้องคือดูถูกค่อยก็ว่าจังสี่ละเมืองเน่คนพ่อหนาผ่าพ่อผืนมัทนีวงงามไม่กินป๋องหนึ่งค่อยว่า เอาเจ้าสิเอาจังไหนสันลาบ่เอาเด้อป๋องหนึ่งยกมาเลยสามขวดข่อยวางสิแล้ว แล้วก็ดีดีแล้วก็บอกแม่ค้าแม่ค้าเอาลีโอไม่อิมัตนี่ให้มันแล้วชะสามขวดแล้วก็ว่า แม่ค้าห้องมาบันข่อยสิศูนย์ พอผู้ใหญ่ ลีโอเบิร์ดพะนะ พะนะ โอ้ยแม่ค้าตาสวดบ่จักแซ่ของไว้ตีข่อยว่า บ่จักลงของไว้ เอา ก็ลีโอบ่มีก็เอาลีสร้างลีสิงมาข่อยก็วางชี้ละไง ก็เลยได้สร้าง เขียวลืมๆมาตั้งเฮี้ยงกันสามขวดแนวข่อยเป็นผู้ยาผู้หญิงหมู่สิบเอ็ดเป็นอสมพร้อมบ่เคยกินเหล้ากินเบียร์จักเตี่ยอีเม มักแน่ตั้งแต่เหล้าสะโทก็ขมากเด้อ ใหญ่เอ้ยเปิดมาขวดแรก หายใจสองเทื่อเท่านั้นล่ะโยกสดเลยเบิดขวด กึบมาละลึบกึบกึบมาละลึบกึบกึบ กึบมาละลึบกึบกึบมาละลึบกึบกึบ เอ้ย มันก็เป็นแนวดีเนาะบัดนี้เนาะ มันก็เป็นงึกงึกงักเป็นบักกึกบักคักเป็นกระจักกระจักเนาะ จังสี่มันต้องแถมนะก็ว่า พี่คำสิงจ้าอยู่ทางไหนเนาะ มาเบิ่งหน้ากิ๊กเจ้าเด้อเนาะ อยู่ใส่ละผู้ใหญ่คำสิงอะนะ โอ้ยมาเด้อพ่อเด้อมาเด้อ เออให้ตะข่อยผู้เดียวก็ได้ดอกพ่อ ประกาศเด้อประกาศผู้ใดบ่มีเงินหน่อยมาแลกน้ำข่อยก็ได้เด้อ เอาแลกน้ำอกยุกกากกันร้อยละแปดสิบได้ จังสั่นตะเนาะ แปดสิบมันตัวแรกแล้วก็เช้าดึงก็สิปอนยำคือเก่าตัว จักจีไออีหลีจักจีไอได้เลี้ยงต่อไป มันละจิปนกันละคอยก็ได้ยายเอ้ย เบิดไปขวดแรก บ่ได้ดอก ต่อขวดที่สองดีกว่า ข่อยก็เลยบอกแม่ค้า แม่ค้าแม่ค้ามาเปิดขวดสองให้ข่อยแน่ข่อยก็วางที่ได้ไง แม่ค้ามาเปิดขวดให้ ปัก ฟองฝดบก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 ออกแกเอ้ย ก็เลยจี้หนามัน มึงอยู่ดีๆนะกูจะขยี้ทุกฟองก็แล้ว เฮ้ย เปิดมาขวดสองอีพ่อเอ้ย ยกสดคือเก่านั่นละ บ่เบิดดอกได้เครื่องเดียว งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด มันคือเป็นแนวดีเนาะ โอ้ยผู้ซอยแสงดาวเอ้ย บ่แม่นคนสิเมาแล้วบ่มาเนี่ย อยู่ใส่เนาะผู้ซอยแสงดาวนะนะ คันผู้ซอยแสงดาวมาอยู่กับผู้ซอยบุญเติบเป็นจังนั้นนะ อยู่ใจเนาะเมืองเปรมเนาะ อยู่ใจละอบตบุญเติมอยู่ทางไหนล่ะ มาเมืองกันเด้อมาเมืองกันยามเมืองจีจีเมืองกันยามจึงได้ อยู่ใส่เนาะวงงามเนาะ มาเมืองกันเด้อมาเมืองพี่เมืองน้องเด้อ เสียงผู้ใดนะหัวคือหัวคักหัวแน่แท้ อัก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 บ่ระวังสิ หันใจยาวๆแม่ บ่เป็นหยังดอกมันสิเหี่ยวหยัด เสียงหัวกระมวลไว้อัก เนี่ยใจเราวงงามบ่มาอีหลีที่วงงามมันน่ะ ว่าถามวงงามนิดเดียวนี่ นี่บ่เปิดว่าสุดาเรากินเมาแล้วก็โฮกินบ่โฮบ่ห้องมันเสียแป้งผู้เบิ่นขายอีพอเอ้ยผู้สาวตายเบิดบ้านบ่เสียดายทอเหล่าเหียได้อีแม่ผู้ชายบ้านกะปิหมู่สิบเอ็ดคันได้ตกหมู่เหล่าคันได้เข้าหมู่เบียร์ลูกกับเมียอยู่บ้านกินขี้กระจังมัน คุณอีตือกระเกียนอยู่ในนอกเขาว่า ขอโทษเด้อผู้กำลังกินข้าวอยู่ก็ได้ ดีแล้วล่ะมันจึงบ่เปียงเจ้าภาพเพิ่น ผู้อยู่หลังกองบนทางบนบ่ขึ้นว่าสิมาแน่บ่ทางหลังกองไปทางพุทธนะ เฮ้ย ใหญ่เอ้ย ว่าสิไปนำหาผัว คือสิไปใส่มาใส่บ่ได้ดอกจังไดจังว่าจังสั่นตี ยางออกทางหน้าสามเก้าถอยหลังสี่ยางออกทางหน้าสี่ถอยหลังสาม ขอยานมีสี่สามสามสี่อยู่เด้อครับ